มาค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พามากินอีกแล้ว สวดถ้วย จูนพูนอยู่บังค่ะ อะ บ่เว้าหลาย บ่เว้าหลายนะค่ะเนาะ <laughs> สุกี้เราเฮ็ดเองค่ะ อะ มา เอาหมูก่อนเลย มันร้อนอยู่ค่ะ อืม เราเน้น เน้นเห็ดเข็ม เห็ดเข็ม ใส่เห็ดเข็มหลายหลาย แซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดเองก็แซ่บอยู่ บ่ได้ใส่หยัง ใส่แต่รสดี อืม ร้อน ใส่หม้อ <laughs> อืม ยั่วอีกแล้ว อืม โอ๊ย <chuckles> หมูบ่ทันได้ตาย แซ่บมาก พี่น้องแซ่บแซ่บ อืม ร้อน ร้อนก็ร้อน อืม แซ่บแรง ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แซ่บ อีกจักคำก่อน อะ ยั่วๆ อะ ยั่วๆ อะ หมูยั่วๆ อืม <coughs>